อ สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคน ตอนมันเจ้าค่ะ มาเด้อปู่เด้อย่าเด้อ มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานกอดอ่อนๆสวยถวายเจ้าค่ะ ขอย้อนบารมีปู่บารมีญา เสด็จมาแทบเทียบในใจสังขาร กายยิ่งใจในร่างหญิงหรือร่างชาย ผู้ที่รับยานสู้ยานได้ ได้แสดงลงมาตั้งสิทธิเพื่อฟ้อนอ่อนๆถวายปู่ถวายงาถวายเพื่อผู้เทว่าเจ้าเจ้าค่ะ
บุญมาเท้า กล่าวกันวัง โอ้ย ละนา กาย วาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง สีเฮสีเกลวันทาแล้วให้สมพรสีสุดโทแห่งบาวรจอมนาโคธิบดีไทย ขอวันทายอวายญาสีปทุมมาโคพบารมีนบผู้จบงามบาดังโคน ขอให้บุญสู่คำน้ำห้อยสุบัติยางเนื้อว่างเจือพระไตรแก้วเฮืองแล้วแน่ พร วอนอินทาพงไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงสักขีฟ้านาคาเจ้าปราจาเรน เส้นทั้งสองพระองค์เจ้าปัดเป้าให้เย็นสมโอมแห่งวังนาคราชพระบาทไทยเงิน ดี เสียงกองปีเสพสองย่อยอมห้องสนันพันเข่งขึ้นฟงฟ้า สัทธาเจ้า พอสุโธ ละนา สีสีเสือดวงมณีองค์นาชินีสีปทุมมา มาเยอขวัญเอ๋ยมาเยอขวัญเอ๋ยข้าขวัญเอ๋ยเบิกฟ้าโหสาสมามานย่อแพงขวัญแต่งกอมหอมกินกัวปะโลมอ่อน บกเพสอน สายแห่งหนึ่งโจง สองพระองค์ให้สมบัติ พันษาให้อ้อมนานบาท่านถึงฟางแก้ววิมันฟ้า ดาน ว่ามา เด้อ ว่าเนื้อ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยเอ ลนา อัมปนาโกงเปสองสบันไซ เนื้อผืนแผ่นไตร ทั่วดินทั่วแควนเมืองแม่นยุคำคำชะโนดบาดาลทรงงามตระการวิมานนาคา ทรงพระมนยาด้วยพระบารมี ปู่ศรีสุทโธ ยาศรีปทุมมา องค์ปู่องค์ยานบวันทาวาไอวอนอ่อนซ้อนดี อ่อนซ้อนบ่อนมวน ทรงพระสวนให้แสสองหัวน้องน้ำบาดาล แดนวิมานนอแห่งนี้สีสีวาใสสองคือจังท้องเนื้อกะหกมโนเจ้าขอพระองค์ ให้พอทบแท่นแก้วภาษาทรงมาคาชนละทาแว่นฟ้า นาคาเจ้าหง เฮือง จอเมืองเลื่อมน้ำกลมหอมหอมในดองดอนขอบวรบนเด็ดเท้าสุดโตเจ้า ได้ เบิ่งหอม โอ้ย ละนา
ครับท่านผู้ชมมันก็มีงานพิธีบวงสรวงปู่ย่าที่เอ็นบายสีเนาะครับเนาะ กับมีปู่มาเข้าร่างของกุมารหน่อยนะครับ เพิ่นก็ได้ตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลข สามแปด และ สี่ห้า นะครับ สามแปด และ สี่ห้า นะครับ ครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบตัวเลขของปู่มาเข้าร่างของกุมารหน่อยนะครับเขาเป็นแนวทางเลยครับเด้อเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะตามตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อ
ปัดจอบมาดึงเอาลูกเอาหลาน เออ เอิ้นเอาดึงเอาเอิ้นซื้อเอิ้นเสียง เอิ้นเอาดึงเอาซื้อเสียงลูกหลานซื้อหยังก็เอิ้นซื้อเอา
สวัสดีครับ
ให้เอากลับขึ้นมา
เอาน้ำมากินเอาน้ำ
นะจ๊ะนี่แหละคือบุญญาบารมีเจ้าปู่เจ้าย่าเสด็จนะจ๊ะเพิ่นก็ได้ลงมาก็ได้หูได้เห็น
เด็กชายธนเทพกำลายกลับบ้านเรา
นะจ๊ะ
ปู่ย่าคุ้มครองนะจ๊ะ
เอิ้นเอาเอิ้นซื้อ
เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกบาทนี่เด้อเป็นพ่อลูกคนดีนะจ๊ะเด็กชายธนเทพกำไรได้
ไอ้
เออเอานั่น
เด็กชายธนเทพกำไร
ลูกได้บ่ลูก
น้องไอ้โอเคหนึ่งสองสาม
โอ้ยว่าสิ
เด็กชายธนเทพ
เอาเข่าโฮมเข่าฮับกันสะก้อนเฮ้าบาทที่นี่
เอาโชคให้ลูกให้หลานนะคะ ให้เรียนหนังสือ
ปู
เอา
เก่งให้เป็นคน
ปูได้ตัวใดนอมา
เอาแม่ใบสีมาเชิญปูเพิ่นกลับให้เบิดแน่
ปูได้ตัวใดมาเนี่ย
ปู่ได้ตัวไหนจะให้โชคอ่ะ
แม่ใบสีมาเชิญปูบอกปูให้เพิ่นถอยให้
ปู
สาม
เบิดแน่
สามแปด
สามตัวที่ก้าปู่ย่า
เออ
ขอสามตัวเนี้ยปู
สามแปดสี่ห้าโอ้
สี่ห้ากับสามแปด
สามแปดสี่ห้า โอเคนะคะเอาผัดปู่ย่าอีหลีบาทเสด็จขึ้นว่างฟ้า
เออเชิญเชิญให้เพิ่นถอยให้เบิดสะก่อน
เออให้น้องอ้ายเด็กชายธนเทพ
มัน
สาธุ
กำไร
ฮ้อน
ปูโปรถูกโคตรหลาน
อยู่กับคนใจทู
ฮ้อนเอ้า
ในเด้อปูเอ้ย
สี่ห้าขออนุญาตบาทคำเด้อ
สามแปดกับสี่ห้าเนาะครับเนาะ
ห้าเนาะปู่ให้เนาะอ่าจังนี้อ่าปู่กับย่าลูกหลานก็ไม่รู้ปู่
คนแม่ฟังชัดเนาะเมื่อกี้เนาะ สามแปดกับสี่ห้าเนาะ
ห้า
เอเตสบาดา
ให้ลูกให้หลานเรียนหนังสือเก่ง
ขอน้อมส่งญาณบารมีผู้ที่มาประสิทธิในกายสังขารของลูกหลานผู้ข้าขอส่งเสียงสาธุส่งองค์เสด็จกลับเด้อผู้ข้า
ให้ลูกให้หลานเด้อ
อนุญาต เด็กชายธนเทพกำไรน้องอ้าย
ปล่อยปล่อย
ลูกหลานขอได้ขอถอนนะครับปล่อยนะ
หน่อยหน่อยปล่อย
ปล่อยเด็กหน่อยเนาะโอ้ยปู่ย่าวังน้ำเย็นนี่ชอบชอบน้องอ้ายให้เรียนหนังสือเก่งและลูกเป็นคนหู้คนดีเหมือนแม่
เพิ่นมายามเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นมาสู้ลูกหลาน
สามแปดสี่ห้าเนาะปู่ว่า
ใจเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วแต่จะเมตตาโอเคนะคะไป
โอเคโอเคไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม
ล่างคือบนเนาะปู่สามแปดกับสี่ห้าล่างหรือบนเนาะครับเนาะ
แล้วแล้วแต่เนาะโอเค
ถ้าเขาไปนั่งในพล
ผู้เชื่อก็สาธุผู้บ่เชื่อก็แสดงเพราะว่าก็แล้วแต่อันนั้นมันเป็นดุลพินิจเป็นวิจารณญาณของแต่ละ
ปู่ที่บอกอยู่ในร่างน้องอ้ายเด็กชายธนเทพกำไรบอกว่าสามแปดกับสี่ห้า
สามแปดกับสี่ห้า
สามแปดกับสี่ห้าแล้วแต่จะบนจะล่าง
เหตุที่จำเป็น
แล้วแต่ปู่จะเมตตาเนาะ
สาธุปู่เอ้ย
ตู้ขอให้
โปรดลูกโปรดหลานเด้อ
ว่าเด้อผู้ค่ะ
ครับ
เอ็นบายสีนี่สาธุลูกหลานขอโศกขอเงินขอ
ลำดับพิธีการต่อไปก็จะเป็นการส่งทวยเทพเทวาเจ้าเสด็จกลับสู่ยังทิพย์พิมาน